เปิดคดีฉาวก่อนผันตัวเป็นบอดี้การ์ดพิธาก่อนถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาโลกโซเชียลให้ความสนใจพี่ต้นบอดี้การ์ดส่วนตัวทิมพิธา ที่ตามติดชีวิตดูแลดีจนคนทั้งประเทศอยากเห็นหน้าชัดๆซึ่งบอกเลยว่าถ้าเห็นทิมพิธาที่ไหนต้องเห็นพี่ต้นอยู่ที่นั่น เพราะเขานั้นต้องเข้ามาดูแลความปลอดภัยอีกทั้งยังทำงานทุกวันแทบไม่มีวันหยุดจนด้อมส้มต่างหลงรักและเอาใจเชียร์ ก่อนจะกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อพี่ต้นบอดี้การ์ดทิมพิธา หลังถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ด่วนหลังโดนขุดประวัติฉาว โดยจากการสืบประวัติทราบว่าพี่ต้นเคยถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวพร้อมกับพวกรวมสามคน เมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกรณีอ้างเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด ใช้ชื่อว่าผู้กองต้นก่อเหตุอุ้มเหยื่อ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายชองชำไปทำร้ายร่างกายและปล้นทรัพย์สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำแหวนทองคำเงินสด หกหมื่น บาทรวมทรัพย์สินจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทก่อนปล่อยตัวและข่มขู่ให้ผู้เสียหายโอนเงินให้อีก โดยหัวหน้าชุดจับกุมในขณะนั้นคือพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถแกนนำพรรคก้าวไกล